สวัสดีครับ พี่น้อง ผู้รักควายที่เคารพรักทุกท่าน ครับ ตอนนี้ 6:10 พิณแคนฟาร์ม มารีวิว <coughs> คลิปที่2ครับ แม่น้ำเพชร ตอนนี้ออกมาแล้วครับ ลูกของแม่น้ำเพชร นะครับ เพิ่งออกมาเมื่อประมาณ 6:10 นี่เอง นะฮะเป็นตัวเมียครับ สมใจเลยเป็นตัวเมีย ตามที่ผมคาดการไว้ นะครับ เป็นตัวเมีย ลูกสาวของเพชรภูแพง แม่เขาชื่อน้ำเพชรครับ ก็เลยตั้งชื่อให้แล้วเป็นน้องเพชรมณีครับ น้องเพชรมณี ครับ แม่เขานี่ เป็นทายาทของเบิ้มพันล้านนะครับ เป็นทายาทของเบิ้มพันล้าน ความสูงของแม่เขานี่145ครับ หลังจากออกมาแล้วก็ปล่อยให้แม่เขาเลียทำความสะอาด นะครับ ผมก็ไปล้วงเอาเสลดเอาอะไรออกจากปากให้เขา ส่วนคราบที่ติดอยู่ตามตัวเนี่ยปล่อยให้แม่เขาเลีย ครับ การปฏิบัติหลังคลอด ที่พิณแคนฟาร์มก็ได้ปฏิบัติก็คือ อันดับแรกนี่ใช้ขี้ของแม่เขาเนี่ยทารอบๆสะดือ นะครับ ทารอบๆสะดือไว้ เพื่อกันไม่ให้แม่เขามากัดสะดือ นะครับ อันนี้คือแนวปฏิบัติที่พิณแคนฟาร์มปฏิบัติ อันที่หนึ่ง อันที่สองที่ถังน้ำเพราะว่าเขาจะต้องกินน้ำเขากระหายนะครับ ก็ใส่เกลือแกงเข้าไป นะครับ ให้เขากิน น้ำผสมเกลือแกง นะครับ นี่หลักปฏิบัติที่พิณแคนฟาร์มปฏิบัติ ตอนนี้รอให้รกเขาออก นะครับ ปกติแล้วก็ไม่เกิน3 ชั่วโมง รกเขาก็จะออก หลังจากรกออกแล้ว ก็จะทำการ ล้างมดลูกด้วยยาสมุนไพร นะครับ จะใช้สมุนไพร 400 ซีซี นะครับ ใช้ปืน สอดเข้าไปในมดลูก นะครับ เพื่อไปทำหน้าที่ สมานแผล ขับน้ำคาวปลาให้มดลูกเขาเข้าอู่เร็ว นะครับ ซึ่ง หลังจาก พอรกออกปั๊บก็จะทำการล้างเลยนะครับ เป็นยาสมุนไพรนะครับ ใช้ ควายขนาดไซส์ใหญ่อย่างเงี้ย ก็ใช้ 400 ซีซี นะครับ ครับ ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามรับชม นะครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์กรุณาช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ